สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมทางช่องทิดแดงคนไข้ สุผู้สุคนนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับ มาแล้วเด้อสำหรับเอื่อยทับทิมหลายผู้หลายคนถ่าอยู่นะครับมาแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่894 กับ 94 ตรงๆพี่น้องผม นะครับทิดแดงกระจอบอยู่หลายมือเนาะ เอาเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับที่แดงจอบอยู่หลายมือนะครับเห็นตั้งแต่ใบนี้เสน่ห์นะครับล่าสุดเพิ่นปล่อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของแอดลาลิดางวดที่ผ่านมาเพิ่นเข่าทั้งข้างบนเข่าทั้งข้างล่าง ข้างล่าง4554ข้างบน4994นี่นะครับงวดนี้16มีนาคมเม็ดเดียวเพิ่นให้57พี่น้องครับ เน้น56กับ47นะครับ53 54 58 43 46 48 3ตัว457 357 758และก็637นะครับของแอดลลิดาพี่น้อง ที่แดงสิไปไว้จักหน่อยเด้อนะครับอยู่ในคลิปนี้นี่หลายใบอยู่ อันนี้ของ คนทาลีนะครับพี่น้อง26 27 16 17เม็ดเดียวนี่27แล้วก็3ตัวนะครับของแอดกฤษธนกฤษนะครับพี่น้องเพิ่นเน้นอยู่นี่นะครับแล้วก็อยู่นี่อยู่ร่องนะครับนี่โอ้มี384 385พร้อมเนาะนะครับ เลขในใจทิดแดงได้นี่ แคปไว้เด้อพี่น้องครับมีความสนใจใบใดก็ได้เนาะนะครับพี่แดงสิขออนุญาตไปไว้นะครับ อันนี้ของเสือสั่งฟ้าพี่น้องครับ16มีนาคม2568 607 0706เม็ดเดียวนี่07เด้อนะครับเสือสั่งฟ้าพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยพระจันทร์นำโชคนะครับ538กับ38พี่น้องครับ หางนี่มาแรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ3883นี่นะครับ มาแรงหลายหม่องหลายบอนอาจจะหาบ่ได้ละที่แดงว่า อันนี้ของอาจารย์พี่นะครับ10 12 40 42 03 04 23 24นะครับ แล้วก็ของอาจารย์วุฒินะครับ กสิมี60 50 69 59กัน61 73กับ74นะครับอาจารย์วุฒิก่อนนั้นให้พี่น้องเบิ่งชุดเต็มไปละเด้อนะครับของอาจารย์วุฒิ อันนี้ของอาจารย์แอดทะเลใจนะครับพี่น้องครับ วิ่งรูด9กับ8เนาะนะครับ ของทะเลใจพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์นุ่มเหนือนะครับ3032 38 40 42 48 038 042แล้วก็442นะครับหนุ่มเหนือ เพิ่นเน้นที่042 42 40กับ38เด้อใบเน้นเพิ่นนะครับอาจารย์หนุ่มเหนือพี่น้องผม นะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดโจงวดที่ผ่านมา49นะครับ4994มางวดนี้3ตัว283 382 832นะครับ58 68 59พี่น้องครับ แนวทางพี่ควายคนโก้ นะครับ863 762 065และก็63 6583พี่น้องนะครับพี่ควายคนโก้ใบนี้ นี่อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้62เม็ดเดียวรูด6เพิ่นว่านะครับ ของอาจารย์เต๋าพี่น้องครับเลขล่างเพิ่นเด่นหาเด้อหา3หา6กันล็อก63พี่น้องครับอาจารย์เต๋า แนวทางของจุ๋มจัดให้พี่น้องครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์จุ๋มจัดให้นี่แคปไบเดอร์นะครับ แนวทางของอาจารย์แม่งป่อพี่น้องครับป้าติโท583 582 584 942 842 185นะครับสองตัวนี้กับ84 85 83 82 42 47 49 29กับ39นะครับอาจารย์แมงปอ อันนี้เป็นของอาจารย์คมนะครับเป็น3ตัวชุดหลายเติบเพิ่นนะครับ เพิ่นตัดออกมาจากชุด125ชุดนั้นมั้งนี่นะครับ อันนี้ก็ตัดลงมาอีกนะครับเน้นกมูนี่ก็โอ้835นี่เน้นกมูเนาะนะครับ อันนี้เป็นข้างล่างชุดตัดเพิ่นพี่น้องนะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็น2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างเพิ่นนะครับ83 85 93 95ระวังเก่ากับหัวเป็น6นำนะครับ วัดใจ2เม็ด83กับ85พี่น้องครับอาจารย์คม ตามมาด้วยของอาจารย์หนาวนำข้างนะครับงวดที่ผ่านมานี่ เกือบเป็นเพิ่นแตก3ตัวคือกันได้นี่ก็ได้เนาะนะครับ394นะครับกับ4994งวดนี้630 631 996 906 0306 3631 96นะครับอาจารย์หนาวน้ำค้างพี่น้องครับ ของแอดฟางฟางข้าวฟางนะครับงวดนี้เด่น2กับ6 2 1 2 3 6 0เม็ดเดียวนี่2 5นะครับ3ตัว952แล้วก็925นะครับไปกลับ2เถื่อเนาะ อาจารย์เซฟต้นมาซิตะนะครับเซฟต้นคนโคราชนี่แหละพี่น้องครับบ่เห็นดนละเด้ ก็เพิ่งสิเห็น งวดนี้นะครับ วิ่งบน1นะครับวิ่งล่าง0พี่น้องครับ12 14 01 04 16 18 07 08 712 714 716แล้วก็718พี่น้องผมกัน72กับ79นำนะครับ เซฟต้นคนโคราชนะครับเซฟต้นคนเชียงใหม่ผู้เดียวกันนะครับเซฟต้นมาซิตะนี่แหละเนาะนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ อันนี้ของแอดนั่นพี่น้องครับเด่นเก่านะครับ9 693 593 293เนาะ92 93 96 63 23นะครับ อันนี้เป็นชุดเน้นชุดสรุปของแอดโตนะครับ59 759ข้างบนนะครับข้างล่างนี่58เนาะตัวกันนี่29ก็729พี่น้องครับแอดโต เอาเจนุกบารมีมหาเฮงพี่น้องผมนะครับ847เด่น4นะครับ43 40 41 47 48อัด46พี่น้องครับ46นี่ที่แดงก็เลยขึ้นพอเนาะ เลขล่าง4หางเนี่ยไม่งวดนี้เพิ่นให้4664เด้นะครับ เม็ดเดียวนี่46เด้อเจนุกบารมีมหาเฮงพี่น้องนะครับ อันนี้ขนมไทยของเจนกนะครับ41 42 43 13 12 32พี่น้องผมเน้นที่12กับ32ตามมาด้วยแอดฝนคนบ้านสวยนะครับ นี่ละตัวเลขเพิ่นก็ได้ แนวทางคุณหญิงงามใจอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้ก็เม็ดเดียว83เลยพี่น้องนะครับ ใบก้อนหนานั่น583เนาะนะครับของคุณหญิงงามใจ อันนี้ของอาจารย์มังกรเมไรนะครับพี่น้องครับ อาจารย์มังกรเมไรนะครับ อันนี้ของหนุ่มเมืองพลเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองพลนะครับ แนวทางของรัชนกมีโชคนะครับ037 270 207 007 370 770นะครับ ข้างบนของเพิ่นอาจารย์รัชนกมีโชค ข้างล่างเพิ่น53 55 93 95 73กับ75นะครับ เพิ่นเน้น53กับ55นี่ละ อาจารย์คู่เมืองนะครับ4ชุดเด่นเพิ่น31016191พี่น้องครับอาจารย์คู่เมือง ตามมาด้วยอินซี่เถ่านะครับ006 016 026 228 238 248นะครับแอดอินซี่เท่านะครับ แนวทางของอาจารย์สาครดีมากพี่น้อง5 6 8 7 6 8 6 8 65และ38นะครับอาจารย์สาครนะครับวิ่ง8กับ6แนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอลพี่น้องครับ พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC เพิ่นก็แคปไวเดอร์นะครับอาจารย์แอดมิสเตอร์บอล ตามมาด้วยใบนี้ของแอดเจนะครับงวดที่ผ่านมา94ตรงๆเลยพี่น้องนะครับงวดนี้783 8083 85 87 30กับ39นำนะครับแอดเจ อันนี้ของอาจารย์แอนนันลันล่านะครับวิ่งบน8วิ่งล่าง0พี่น้องครับ82 83 84 85 87 03 04 05 07 08นะครับ บารมีพญาครุฑพี่น้องนะครับ627 697 76 97 72 62กัน36นะครับรูด7พี่น้องครับบารมีพญาครุฑ และกาของคุณบรรลือพี่น้องผมนะครับ คุณบรรลือรูด8 81 82 83 84 85เด้อนะครับขุนบรรลือพี่น้อง แนวทางของตะวันสีทองนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ของอาจารย์ซันเดย์นะครับข้างล่างเพิ่นจะ3 8 3 9 3เน้นที่83นะครับ แนวทางหญิงลีล่มเกล้าพี่น้องผมนี่ก็ได้เนาะนะครับสรุปล่างเพิ่นก็เน้น8338นี่ละนะครับนี่38เด้อ หญิงลีล่มเกล้านะครับ อันนี้ของอาจารย์วิพี่น้องครับข้างบนเด่น3ร่อง4กับ6 3 4 3 6 4 6 3 0นะครับข้างล่างเด่น3ร่อง7กับ1 3 0 3 1 7 3 7 0นะครับ แนวทางของหนุ่มตาคลีงวดนี้วิ่งบน9ด้วยพี่น้องได้ชุดฟันธงนี่กับ3 5 9นี่แหละกลับไปกลับมา6เทื่อ ชุดเบิ้ลนะครับ929 939 959 989ชุดรอง729 859และ907นะครับหนุ่มตาคลี แนวทางของแอดกระต่ายนำโชคลาภนะครับงวดที่ผ่านมา4994มาพี่น้องเนี่ย นะครับงวดก่อนพ้นก็50มาตรงๆเนาะ งวดนี้16มีนาคมพี่น้องครับเด่นหากับ6เพิ่นจับใส่กันนำ6 5 0 5 9 5 8 5 7 5 0 6 9 6 8 6 7 6นะครับ3ตัว8 9 5 8 9 6 8 7 5 8 7 6เด้อนะครับเบิ้ลนี่กันนี่ละ5 5 6 6 5 3 5 7 6 3นะครับ แนวทางคนใจรักนะครับ7 5 4 0 7 5 3 7 5แล้วก็8 5 7เด้อพี่น้องเด้อนะครับคนใจรักนะครับ อันนี้ของแอดต้นสนพี่น้องนะครับเด่นเหนือนะครับเด่นบน9กับ3เพิ่นจับสกันน้ำ93นี่เด่นกว่าหมู่เด้อนะครับเนี่ย6 3 2 3 9 6 9 2นะครับ8 9 3 6 9 3 2 9 3 7 9 3แอดต้นสนขันหมานน้ำเพิ่นกันนี่ละมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้นะครับ ที่แดงบ่แน่ใจว่ามันจังใดเพิ่นคือขีดทับเนาะซั่นเด้นะครับ บางใบนี่เบิ่งบ่ออกเลยเนาะเพิ่นขีดทับ น่าจะเป็นที่กฎระเบียบเพิ่น อันนี้ของอาจารย์ปุกกี้นะครับพี่น้อง อันนี้ข้างบนเด้อนะครับอันนี้ข้างล่างนะครับอาจารย์ปุกกี้ เอาพาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับ3ตัวข้างบนเพิ่นเด้อเนี่ยนะครับอาจารย์ธนศักดิ์ พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC อาจารย์ธนศักดิ์แคบเดอร์พี่น้องครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็น2ตัวข้างบนนะครับตัวแดงๆกลมๆที่เพิ่นวงกลมไว้นี่ก็คือเพิ่นเน้นนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็น2ตัวข้างล่างเพิ่นนะครับอาจารย์ธนศักดิ์ เอาแนวทางเด่นข้างบนเด่นของอาจารย์บรรไพเมืองพ้นนะครับ วันนี้มี6มี7มี8เด้อเด่นของอาจารย์บรรไพที่เพิ่นจับคู่นี่ที่แดงหาบ่เห็นนะครับอาจารย์เพิ่นบ่ทันได้ให้มาซั่นเด้ ปกติแล้วคันเพิ่นให้มาเนี่ยเพิ่นก็สิโพสต์ในกลุ่มเนาะนะครับของอาจารย์บรรไพเมืองพ้น นะครับอาจารย์คมประทุมทองพี่น้องครับเด่น8 80 82 83 85 86 89นะครับ แนวทาง3ตัวของแอดขานนะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยของอีนางน้อยนะครับ61 64 68 71 74 78นะครับแอดอีนางน้อย แนวทางของอาจารย์เด่นนะครับงวดที่ผ่านมาใน4เก่าเพิ่นมาอาจารย์เด่นเนาะ วันนี้วิ่ง8กับ3นะครับรูด3เพิ่นว่านะครับนี่ละที่เพิ่นจับให้ก็ได้ นะครับโอ้มี6 8 3พร้อมนะครับ ตามมาด้วยแนวทางของแอดน้ำนะครับพี่น้องครับเด่นหาร่อง6เด้องวดนี้นะครับ แอดน้ำพี่น้อง แนวทางของแอดขถินนะครับอันนี้เป็นข้างบนนี่ นะครับส่วนจะทางนี้ข้างล่างเด้อนะครับ แอดกฐิน เทพชัยให้โชคพี่น้อง59 50 56 53กับ52นำเนี่ยนะครับล่างชนหา เอาพาพี่น้องมาที่ แนวทางของเอื้อยทับทิมบัตตนีนะครับโอ้ที่แดงละถาอยู่ว่าสันว่าพี่น้องได้ทันกสิถาสันเด เลขดังในพี่น้องงวดนี้เนี่ย358นี่มันนะครับ358 538พี่น้องแล้วก็146 141664เนาะ นะครับเลขดังเด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะครับหาได้บ่เนาะพี่น้องผม งวดที่ผ่านมา894นี่บ่ดังเด้นะครับ งวดนี้ดังแห้ง385538อวยไปอวยมา6เทื่อนี่ นะครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับข้อมูลแนวทางเอ่ยทับทิมงวดนี้16มีนาคม68นี่ ถือหรือว่าตรงกับเลขที่เจ้าของมักบ่นะครับถือกันตรงกันก็จังจวดจัดน้ำเพิ่นพี่น้องครับ บ่ถือบ่ตรงจังไดก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเด้อนะครับ โอ้ยังอีก2ใบนะครับอันนี้ของอาจารย์ตะผ้าโชคข้างบนเพิ่นนะครับ755 745ข้างล่าง90กับ10นะครับ แล้วก็ของลูกชินราชนะครับรูด3993 093 99 09 03 39เด้อนะครับ เอาพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางนะครับสำหรับงวดนี้เด้อ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พี่น้องครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกๆรูปภาพเด้อนะครับเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เลือกใส่เลือกหาใจตรงกันก็เลือกหยิบลอตเตอรี่เนาะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ